สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอน้องเปรี้ยวเป็นเวลา ห้าถึงหก เดือนเลยนะคะ เพราะว่าน้องเปรี้ยวติดสอบเรียนแล้วก็เรียนพิเศษอีกนะคะ เลยให้ทางบ้านหรือทางแอดมินเนี่ยช่วยลงคลิปแทน แต่วันนี้เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆเคยพบปัญหาไหมคะ เวลาเราใส่ซับไตเติลใน YouTube เนี่ย เราต้องใช้เวลานานมากๆเลย วันนี้น้องเปรี้ยวมีวิธีแก้มาให้เพื่อนๆค่ะ เราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมีเพจ Facebook ก่อนนะคะ ซึ่งไม่ใช่ Facebook ที่เราเล่นกันทั่วๆไปนะคะ เป็นเพจที่เขาสามารถแปลซับไตเติลมาให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใส่ใน YouTube ค่ะ เราก็เข้ามาในเพจ Facebook ของเรากันแล้วนะคะ เราก็เลื่อนหาคลิปเลยนะคะ คลิปที่เราจะใส่ซับไตเติลนั่นเอง เราก็จะเอาคลิปนี้นะคะนี่ กดเข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนะคะ กดคำว่าแก้ไขโพสต์ โอเค ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแก้ไขวิดีโอนะคะ เราก็กดนี่นะคะ ทางขวาก็จะมีคำว่าคำบรรยายค่ะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องเปิดนะคะ มันถึงจะสร้างคำคำบรรยายให้เราได้นั่นเอง อันนี้ อันนี้เขาก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าสร้างอัตโนมัติภาษาไทยนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบเลยค่ะ ตรวจสอบว่ามันมีคำไหนผิดหรือเปล่านะคะ ที่เขาแปลมาให้นั่นเอง นี่นะคะ นี่เราก็ดูเลยนะคะ ว่าตรงไหนมันผิดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะคะ Kawisara Station แล้วก็แก้นะคะ Kawisara นี่นะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนหาคำอื่นอีก แก้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แก้ได้เลยนะ Apple A P P L E Apple โอเค แก้อีก แล้วก็เลื่อนหาดูอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราบันทึกเลยนะคะเพื่อนๆ กดบันทึกเลยตรงนี้นะ ข้างล่างเลย กดบันทึก รอสักครู่ แล้วก็เราก็ต้องโหลดคลิปก่อนนะคะ เราก็กดไปที่จุดไข่ปลาตรงนี้นะคะ กดเลย กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็รอเขาโหลดสักครู่ โอเค เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูเลย โอเค ขั้นตอนที่สองเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ YouTube เลยค่ะ YouTube Studio นะคะเพื่อนๆ YouTube Studio YouTube Studio โอเค นี่ก็จะเป็นหลังบ้าน YouTube นะคะ เราก็ไปที่คำว่าเนื้อหาค่ะ กดไปที่คำว่าเนื้อหานะคะ แล้วก็ดูคลิปที่เราใส่คำบรรยายเมื่อกี้ โอเค คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ กดเข้าไปในคลิปเลยค่ะ คลิปวิดีโอนะคะ กดเข้าไปเลย กดคำว่าคำบรรยาย ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราก็กดเพิ่มภาษาค่ะ กดเพิ่มภาษานะคะ เอาภาษาไทยก่อนเนาะ ภาษาไทยอยู่ไหน โอเค พอได้ภาษาไทยมาแล้วนะคะ กดคำว่าเพิ่มเลยค่ะ คำว่าเพิ่มตรงคำบรรยายนะคะ กดอัปโหลดไฟล์ที่เราโหลดมาจาก Facebook เมื่อกี้นะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ นี่นะคะ แคปชั่นอันนี้นะคะ กดเลือกสำหรับอัปโหลด แล้วก็รอ ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราจะลองไปเปลี่ยนภาษาอื่นกันนะ กดเผยแพร่ก่อนภาษาไทย เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนภาษาอื่นกันเลยค่ะ สมมุติภาษาอังกฤษนะคะ กดเพิ่มเข้าไป ไม่ต้องไปพิมพ์ให้เหนื่อยนะคะ เพื่อนๆกดแปลอัตโนมัติเลยค่ะ ง่ายๆ โอเค ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ เห็นไหมง่ายมากๆเลย กดเผยแพร่ เดี๋ยวเราลองมาเลือกอีกภาษาหนึ่งกันดีกว่า เอาภาษาอะไรดี ฝรั่งเศสแล้วกันเนาะ ฝรั่งเศสนะคะ โอเค ฝรั่งเศสอยู่นี่นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเพิ่ม เหมือนเดิม แล้วก็ รอ อืม แล้วก็กดแปลอัตโนมัติเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ง่ายมากๆเลย กดเผยแพร่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะว่าที่ YouTube ของเราเนี่ยขึ้นซับไตเติลที่เราเอามาใส่ไว้แล้วหรือยัง โอเค เราก็ไปดูคลิปที่เราใส่เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ โฆษณาค่ะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข้ามเลย ข้ามโฆษณาค่ะ โอเค เราไปดูที่คำบรรยายนะคะ นี่ก็จะเป็นคำบรรยายนะคะ เปิดตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มีภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการเปลี่ยนภาษานะคะ กดไปที่การตั้งค่า คำบรรยาย นี่นะคะ มีฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะคะ ฝรั่งเศส
โอเค
ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ภาษาอังกฤษ นี่นะคะขึ้นมาครบทุกภาษาเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมว่าเราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ให้มันเป็นการเสียเวลาเลยนะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งนะคะที่น้องเปรี้ยวจะเน้นก็คือ หากคุณเอาคลิปที่มันไม่มีความคมชัดทางเสียงมานะคะเขาก็ไม่สามารถแปลซับไตเติลให้เราได้นะคะ เราจึงต้องใช้คลิปที่มันมีเสียงที่ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ น้องเปรี้ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย